สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ไปดูลูกมัน เอานมไปไว้ให้แล้ว นั่น มานั่งรอแล้ว ไปเลยนะครับ ไปแล้ว อิ่มหรือยัง อิ่มยัง กระท้อนนะ กินข้าวโพดด้วยนะ ไม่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 เทให้แล้ว เทให้แล้ว นู่นน่ะ กินเลย เหมาลูกเลย นมก็เทให้แล้ว แซ่บบอ แซ่บบอกระท่อนน่ะ บักต้อง แซ่บบอ เปรี้ยวได้พอ มันก็แซ่บด้วยล่ะ ไผวะ คิดว่าหมา แม่งเผลอบ่ได้กัด พอจัดการยัง เฮ้ยพอไปจัดการแล้ว เสื้อดอกไปดีกว่า ขึ้นต้นไม้ดีกว่าเสื้อเจ้าดอก เมื่อกี้ก็มันก็ไหลมาอยู่ ขึ้นต้นไม้ดีกว่า ไปแล้วเด้อพ่อ ไปดีกว่า ไปอยู่แหละ อย่างผู้สาวดีกว่า ผู้สาวผู้บ่าวลูก หนูเป็นผู้หญิงผู้ชายไหมพ่อไม่เห็นรู้เรื่องเลย ไปเลยเด้อ พ่อไปกวาดก่อน เออเออยืดรถ ให้สบายใจ อ๋อแต่งขนแต่งหนวดอ๋อแต่งหน้า เองจะไปหาผู้บ่าวบ่ โอ้โอ้ นั่นบันไดเองด้วยนะ โอ้ควัน เฮี้ยนหมดเลยตอนนี้ ยุงก็หลายท่านผู้ชม โอ้ยไปกวาดดีกว่ายุงเยอะ เอากล้วยมาให้กินก็ไม่กินคุณ หาเล่นได้เนี่ย เล่นอย่างเนาะลูก ไม่มีของเล่นหนูไม่มีของเล่น เล่นอันนี้แหละ หนูบ่มีของเล่น เอากล้วยมาให้กินหน่อยเดียว หนูแหละบ่กินกล้วย ก็อิ่มเนาะ เล่นเล่นผู้เดียวนะ ตัวใหญ่มากกินแล้วก็ไป มันนะ มันนะมันนะ ไว้ปานนี้หมาคือตะครุบได้เนาะลูก พูดฮอดหมานี่แล่นเลยเนี่ย มีบุญ เฮ็ดหยังมันน่ะ แล่นหลบไปแล้ว ฝนตกอีกแล้วท่านผู้ชม มีบุญอยู่ไหนเนาะเนี่ย ท่านผู้ชม มีบุญแอบมานอนฝนตก หนูมานอนเหรอ อัตตะอี เอากระท้อนไว้ให้ อืม เขาเข้าไปเขาจะปิด เขาจะปิด ประตูเขาเนาะ สังเกตดูนะ อ่ะถ้าเขาออกมาก็จะมีรูนะ แต่เขาเข้าไปเขาจะปิดประตูเขา ปิดทางเข้า อันนี้ เออนั่นแหละ กินไป กินยกลังเลย ไม่ใช่กินยกลูกนะกินยกลังไปเลย เดี๋ยวขอกวาดก่อนฝนเพิ่งหยุดตก รกหมดเลยนะ มันเปียกน้ำนะกวาดแค่ บนถนนคอนกรีตกวาดลงข้างล่าง นี่ก็หกโมงแล้วมืดมาแล้วนะ เห็นไหม มืดไปแล้วครับ ข้างหน้าไม่ได้กวาด กวาดแต่ถนน ข้างบนถนนคอนกรีตนะ เปียกน้ำแล้วมันกวาดออกยากนะท่านผู้ชม อันนี้ดินที่ถมใหม่ มันก็จะ แฉะๆหน่อย ตรงนี้น้ำยังขังอยู่เลย กวาดไม่ทันไรร่วงอีกแล้ว ถ้าฝนตกคืนนี้ก็จะร่วงอีกแล้วมั้งเนี่ย ตรงนี้น้ำขังเลย ถมไม่เสมอกันนะ เมื่อวานกวาดตรงนู้น กิ่งไม้ ฝนตกยากขึ้นเยอะมากเลย ใบนี้ก็ร่วงดีดีนะท่านผู้ชม เช้ากวาดไปรอบหนึ่งแล้วนะ ฝนตกร่วงอีก เอานมให้ มีบุญกิน กับกระท้อน อันนี้มากวาดแล้วเนี่ย จะไปแอบดูมีบุญดีกว่าครับ ตรงนี้กวาดเมื่อเช้าเลยนะ ฝน กวาดเสร็จ ตอน สายๆฝนตก เละอีกแล้วเนี่ย ว่าจะเผากอง เอ้ยว่าจะกองแล้วเผาคืนนี้นะ ฝนตกเปียกเลย ไม่ได้เผาเลยเนี่ย เนี่ย ว่าจะตัดต้นนี้ต้นเล็ก แล้วทำที่นั่งตรงนี้เย็นๆ นกกินแล้วเนี่ย อยู่กับต้นไม้อย่างนี้เลยครับ รุ่นเดียวก็มีบุญหรือเปล่า น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะ อยู่นี่ อยู่นี่นะ เดี๋ยวจะให้มีบุญมานอนอยู่นี่ด้วย น่าจะนอนอยู่นี่นะท่านผู้ชม เอานมให้กิน ฝนตกเขาวิ่งมานอนในรังเขานะ น่าจะนอนได้แหละ ออกมาหากิน ไม่ใช่นอนแล้วล่ะ ไม่กวนลูกดีกว่า เดี๋ยวจะวิ่งตามไปนู่น เขาน่าจะนอนแล้วล่ะครับ นู่นไอ้ตัวเล็กเห็นไหม น่าจะเป็นรุ่นเดียวกับมีบุญโอ้โหยังไวเลยนะนะ ไวมากเลยนะ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดกระโดด อืม จะมีอีกตัวหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าชนิดไหนนะ ตัวนั้นเล็กเล็กกว่าตัวเมื่อกี้ ไวมากเลย กระโดดคล่องกว่านี้อีกกระโดดเล็กกว่าตัวนี้อีก กระโดดคล่องมากเลยนะท่านผู้ชม เด็กตามมาท่านผู้ชม นะ ฝนตกอีกแล้วเนี่ย วันนี้มีเด็กขึ้นมาตามด้วยท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย จะกลับบ้านนั้นมั้ง ปล่อยให้เล่นให้หนำใจเลย นี่กลับที่นอนเลยใช่ไหม จะกลับยัง จะกลับก็นำไป มืดแล้ว ดูติดแงมเลยทีนี้ ไม่ยอม ไม่ยอมกลับท่านผู้ชม มันนอนอยู่ข้างๆนะ เข้าเข้าลูกเข้าไป ไปเข้า เข้าไป เข้าไปนอน เข้าไปเข้าไป เข้าไปนอน เข้าบ้านเข้าบ้าน ไม่เอาเข้า เข้าไป เข้าไปนอน เข้าไปนอน ไปแล้วท่านผู้ชม ครับเอาลูกไปนอนนะ พอดี วิ่งตามมาเนาะ วิ่งตามมาขึ้นมานี่เลย ผมก็ว่าโอ้ ไม่อยากให้เขาขึ้นนะเขาจะเคยตัวนะ วิ่งขึ้นมานี่เลย ไปจ้าเอ ไปนอนซบอยู่ข้างล่าง ก็เลย ให้เขานอนก่อน เนี่ย ฝนซาแล้วผมก็เลย หิ่งห้อย ผมก็เลยให้เขา ไปนอนที่เขาเนาะเอาไป เข้าไปนอนแล้วล่ะ น่าจะง่วงนอนแล้วล่ะ ได้เวลา ขึ้นที่พักแล้วท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เห็นไหม ติดแฟลชนะ